พี่น้องจ๋า เจอแล้วเห็ดบาดนี่ ได้แล้วเด้อ นี่ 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 มา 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 เห็ดมันปูพี่น้องจ๋า ดอกงามๆ เลยพุ้น เห็นบ่ พุ้น เห็น ออกแล้ว ออกแล้ว มาแม่ มาเก็บแม่ เก็บเอาเลยเจ้าอะ
เก็บไป
มา มาเก็บเอา
ของแล้วนะ เก็บ
เอา เอา
เก็บเถอะนะสู นี่ เห็นบ่นี่
เก็บเลย เว้ย มางามแท้พี่หนูเอ้ย เอาเก็บ พุ้นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ หลายกับเพิ่นว่าข่อยอีกละ
ไปสิวะ
ไหนนี่
ก็สร้างตัว ของเฮาแหม ส่องเฮาตัว มาเว้าหลายก็บ่ต้องเข้ามาเบิ่งตัว
เพราะว่าเข้าป่าถ้าเจอเห็ดแล้วบ่เว้านะ มันเป็นไปบ่ได้ ยังว่าเด้ เพราะว่านะ
ไปตัวเป็นตัวเป็นผีแหกปากลั่นป่าเลย
<laughs> มันบ้าขึ้นรถจังวะ นี่อีกบ่
บ่
นี่ นึงดูเนี่ย อันนี้น้อยอยู่ ทางพุ้นเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ ว่ามันมีประจำ ข่อยฮู้ว่ามีมาอยู่นี่ เดี๋ยวจะเพิ่ม จะเพิ่ม นี่ นี่ไหม เดี๋ยว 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 เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย โอ้ย อ่ะ เก็บ
หมกใส่หั่นน่ะ จะมาแอบมาสู้ก็ได้
ตัด ตัด ตัด
โอ้ย มันเห่าหั่นนะ เบิ่ง แมงกินเบิดละ
ได้อยู่บ่ เอาโลด เสียดายมัน ทำแมงสิ บุญไป พี่น้อง มันเห็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะ เห็ดอีหยัง เห็ดหมู่นะ ดอกไม้ใหญ่ๆ เบิ่มเทิ่มเลย
กินบ่ได้ดอก
ดิ เห็ดไตเบี้ยมานะ ไป เนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวต้องเบิ่งมัน
กินได้บ่ซะ
กินได้ แต่ว่า
เนี่ย ทั้งขาเจ้าความเด้
มันเฒ่าแล้ว
จังซี่เขาเรียกเฒ่าแล้วเด้อ
เออ มันเฒ่าแล้ว ต้องเอาอัน เบิ่งติล่ะ แมงมันกินแล้วเห็นบ่ แต่ได้อยู่
กล้องข่อยมาแกล้งอุบาทว์
แต่ว่ามันอันนี้
อันนั้นดิ
มันเฒ่า ต้องให้ตะปุตะปิดกันนี่
เอาจังซี่กินได้เห็นบ่
ได้ จังซี่ อ๋อ กินได้
บ่เอา
เอากระถิ่นจ้ะ
กินเอาวะ
บ่
นี่ ไป สีนี่กินได้ปะนะ
ต้องให้มันแบบว่าอัน
พุ้นน่ะ โอโยอาญาอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้น พุ้น ไป นี่ น้อยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ไป เบิ่งกันอีก มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดมันปูนำกัน
เอาเจ้าของนั่นน่ะก็เอาเก็บ
ข้อยเก็บให้เจ้า พอกระเทิน
พอกระเทิน
<laughs> พุ่นเด้ มีดอกเดียวก็ได้ งามอยู่เด้ เออ เอาเก็บ อยู่ข้างหลังเจ้านี่ นั่น งามๆ พี่น้อง ไป ลุยต่อ อ่ะ เก็บเลย โอ้ย แม่พี่น้องเอ้ย มา ทางนี้อีกบาดนี่ นี่ เห็ดมันปู
อู้ อันนี้เอาไว้เขาไว้ก่อน
บ่
เบิ่งติ
อันนี้เด้ นี่เด้ เก็บได้นี่ นี่แหละวิถีเมืองนอก อยู่สวีเดนอยู่ไกลปานใดก็หาเก็บได้พี่น้องเอ้ย เอา ฮะ มีอีกเดียว เฮ้ย แม่น ไป แม่น งามงามงาม เก็บบาดนี้ ว้าย มาหลายแท้บาดนี่ พี่หนู เอา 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 มา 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 พี่น้องเอ้ย พุ่น หันไปพุ่น เหลืองอำหำพุ่นดิ นี่ ตาย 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 อีพ่ออีแม่ งามให้งามขาด
นี่ มองไปก็เห็น ก่อนล้างโตกัน
เอา เอา นี่ มันหยัง
นั่น ล้างโตน่ะ เนี่ย เนี่ย มันค้นต้นน่ะ
อุ้ย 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 พุ่น พุ่น พุ่นเด้ แม่น ได้ไทยยาวๆ เลยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเห็ดอ่ะ เกิดหลายอยู่ดอก ของแซ่บเด้นี่
ลูกปุรินี่
เออ นี่แหละตะปุตะปีแฮงแซ่บคัก เอาโลด นี่ นั่นนั่นนั่น เอา มันหลายอยู่ตัวน่ะพี่หนูเอ้ย
ก็นั่นน่ะ นี่
ว้าย หลายหลายพี่น้องพุ่นน่ะ เห็นได้แล้ว เต็มกระคูแล้ว
เต็มกระคูแล้ว อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ
ยัง
เหยียบเขาเนี่ย
เอา เก็บ เก็บ เห็นบ่ พุ่น ทางพุ่นดีกว่านี่ อันเดียวอยู่ข้างเจ้านะ
นี่แหละ
เห็นละ มา หันข้าง
เห็นบ่
ว้าย อีอดเอ้ย มีเด้ออดเอ้ย ทางเนี่ย บ่ต้อง
ทางเนี่ยมี ทางนั้นน่ะบ่มีเลยทางนั้นน่ะ
เอ้ย พุ่นน่ะ ทางพุ่นไปทางพุ่นยังบ่ทันออก
ทางพุ่น
พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย หลายอยู่เด้อ ได้แกงบักใหญ่อยู่ พุ่นเด้ จุ
โอ้ อันนี้ไว้ก่อน
พุ่น พี่น้องขึ้นไปพุ่นนะ พุ่นนะ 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 เดี๋ยว เอาอีกแล้วกู
เห็นบ่นั่นน่ะ
เดี๋ยวเขาเหยียบ
ไปเหยียบเขา
อ้าย พี่น้องขึ้นไปอีกแล้ว พุ่นนะ
นั่นล่ะก็ยังบ่เห็น
พุ่นนะ พี่น้องเอ้ย เอา ทางนี้บ่
เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน
เอาเก็บ เก็บ เก็บ พี่น้องเก็บ เอ้ย กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่เจสันเด้อ พี่น้องเอ้ย <laughs> วันหยุดมื้อเดียว ปันหยุดเป็นสองมื้อ
วันหยุดก็น้อย ฝนก็ตก
แม่น
ใส่ให้มันคุ้ม
พุ่นน่ะ เอา เก็บ เฮาเก็บ เดี๋ยวต่อไปนี่แฮ่งสิหลายเด้นี่
มันไม่ได้ขึ้น
พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว จึ๊บ ไป
พุ่น ไปไป พุ่นน่ะ
มีอยู่ติ
นี่ โอ้ย ตัวมองแน่นจังเลย
เก็บ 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 พยายามถ่ายให้ดีแล้ว อดสาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้ย
โอ้
ยุงก็มี
ทั้งยุงทั้งแมงมุม
ว้าย มาตัวใหญ่แต่ยุง
พุ่น ขึ้นกระปอดกระแปก
เดี๋ยวจักหน่อยเขาว่ามันคือสิหลายว่ะ
มันกำลังออก
แม่น
จักหน่อย
ไป ไป ไปเบิ่ง เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน โอ้น ได้หลายอยู่เด้อครับ กันอีกบาดนี่เฮา ไป เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้วพุ่นน่ะ กากซากอยู่ เดี๋ยว ไม่ อีโอ๊ต อีโอ๊ตเอ้ย พุ่น มา เห็ดออกแล้วพี่น้องจ๋า สวีเดนออกแล้วเห็ด เห็ดถั่วยังบ่ซ้ำออกเด้อ ผู้ใดรอชมเห็ดถั่ว รอจักหน่อยก่อนเด้อ มันต้องเป็นเห็ดอันมันปูก่อน แล้วค่อยเป็นเห็ดถั่วทีหลังพี่น้องจ๋า อ่ะ นี่ เบิ่งกันคักๆ ไป ลุยเก็บกันอีกขวัญ อยู่ทางนี้ โอ้ มันกำลังตุปุติปิ ยุงกะหลายพี่น้องเอ้ย ยุงบ่แม่นยุงตัวน้อยๆ คือจั่งบ้านเฮาเด้ พุ้น ตัวบักใหญ่ เห็นมีเห็ดจั่งซี้กับมัน วันหยุดมื้อเดียวใส่ให้คุ้ม จะได้ไหมอีกอยู่ ไป ลุยเก็บต่อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ออนซอนคักบาดนี้ มีแต่บานเพลอใหญ่ๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
ปาด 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 ปาด
มันสีหยัง
ปาด เสียอาดลาดอยู่นี่
พุ้นน่ะ อ่ะ เก็บ เก็บ เฮาเก็บ
เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเพีย
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
อ่ะ ซัวเห็ดให้ข่อยเบิ่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เบิ่งทีละ เบิ่งทีละ เบิ่งทีละ
เดิน
พู้น
อ่ะ เก็บไปเลยค่ะ เบิ่งมานี่
อู้ อันนี้ขี้ <laughs> ขี้อิหยังวะ ขี้อิหยังวะ นี่ขี้เห็นปะ ขี้หมูป่า โอ้ยเนาะ จะแม่นเนาะ มาขี้ใส่เห็ดกูหามเอ้ย
มึงดู พี่น้องเอ้ย ต้น พุ้นน่ะ อ่ะ อันนี้น้ำ ว้า สิได้หลายเด้อบาดนี้
ตกไปตกมา
เออ
มานอนได้อยู่เลย
พุ้น อันนั้นเด้ เด้ อยู่ในหลืบ
นี่ เห็นอยู่
เออ ไป หมุนกล้องมาทางนี้ พี่น้องเอ้ย หมุนกล้องมาทางนี้
ตัวเหยียบ
เอา พอเหยียบเลย
เออ
ห่วย ช่วยกัน พุ้นน่ะ เออ ฝนกะตกเด้เดี๋ยวนี้ ปะเลาะปะแหละละฝน อันนี้เด้ นี่เด้ พี่น้อง
โอ้ยเนาะ ตื่นย้อนเสียง ขนาด
บอกเลยเด้ เข้าป่าเป็นผีบ้ายังวะ แต่อยู่บ้านนั่นบ่เว้าหยัง เงียบมิดซีรี
เอา มันม่วนเด้ มันมีความสุขเด้ล่ะ
ก็นั่นล่ะ ไปว่าเข้าป่า เจ้าอย่าเว้าดูหลายว่า โอ้ย คนอยู่เมืองนอกเมืองนา เวลาเข้าป่านี่ นั่นคือสวรรค์ของเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย ม่วนพุ้น ได้หลายแล้วบัดนี้ จะเพิ่ม จะเพิ่ม ซึบ บาดอีโอดเอ้ย ได้แกงหม้อบักใหญ่เลยบาดนี่ ไปลุยกันต่อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่
ย่านไปเหยียบมันนะ
โอ้ย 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 นี่ มา เข้ามาพี่ มาทางพี่ นะ นี่ นี่ นี่
เขี่ยเห็นไหม
พุ่นน่ะ
มือโตนั่นน่ะ นั่นน่ะ เนี่ย จ้ะ
อ๋อ
โอ้ย เดี๋ยว
นี่ นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ พุ่นน่ะ
เนี่ย เนี่ย
เออ ไป ไปก๊อปปี้ทีหลัง เห็นบ่ ต้องไปไกลเลย อยู่นี่มันก็มีให้เฮา
ไปย่านบ่หันบ่หัน ไปไกล
อ่อนซ้อน เห็นบ่
ได้อยู่ ได้อยู่
ได้
พอได้เอาไปแกงก็
เออ ไป ลุยกันต่อพี่น้องเอ้ย ไป เอาพี่น้องจ๋า จบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ สิได้มาคราวหน้าค่อยมาเฮ็ดคลิปกันใหม่ กดไลค์กดซับสไครบ์ให้แม่เจสันมาเด้อ ม่วนกุ๊บในดงสวีเดนมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาให้เบิ่งแล้ว ไปแล้วค่ะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ